ว้าย
นั่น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 
สบายด
นั่นสบายดีลูกหลานสบายดีลูกหลานสบายดีอ่ะสบายดี
ีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงไผมาหาไผมาหาอีหล่ะล่ะ
ใครมาหานะลูก
ยา
ไหน
ยไปตู้มา
ยังอ้างว่าอ้างชมไม้ว่าเฮ้ย
นี่วะ
อาชงไหมเลย
น่ะ หืม
อาชงไหมเลย
มาแม่มาหาไปตู้นะ
มาได้ไหมลูกหลานมาได้ไหม
หันมา
อ่ะมาได้ไหม
หันมา
มาได้ไหมมาได้ไหมมาได้ไหม เอามาทูจ้ามาทูจ้าลูกหลานจ้าอ่ะทูจ้าอ่ะอ่ะ สบายดี
ไปตู้มาเลยเฮ้ย
อ่ะสบายดีกว่าสบายดีอ่ะสบายดีกว่าอ่ะสบายดีอ่ะ
ไปตู้เรามาเลยเฮ้ย
อ่ะอ่ะไม่สบายดีกว่า
ป้าลุงกับขี้ฮอดมีตู้คือกันบ่
อ่ะ สบายดีด้วย อ่ะสบายดีลูก
เดี๋ยวว่างๆก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปรีวิวเพื่อนมีตู้ให้มึงพี่น้องเลย
เดือนห่าง
ยังบ่ยังบ่ได้นั่นบ่ได้สู่ไป
นั่งบ่แล้ว
นี่ก็ตอบได้
นั่งบ่แล้ว
ตามที่แทนนึงตามเราไม่
บ่อยาก นั่งบ่แล้วบ่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาสักคุ้มนะบ่
ใส่กระดุมเสื้อให้หลานได้ไหม
บ่ดูแลไอ้แม่ใช่ดูเบิ้งดูแลเบิ้งไม่ใส่ให้เบิ้ง โอ้ยคนหน่อยนี่คนหน่อยลูก
แทน
เออ
บ่ไม่ใช่เสื้อให้ลูกหลานแม่
เว้ย
อืม
เจ้าให้เจ้าให้จากคุ้มบ่ลูกบ่
เพิ่นให้สักคุ้มเปิดตู้เย็นยะ
เจ้าให้จากคุ้มเปิดตู้เย็นบ่ลูกบ่เจ้ากินที่บ่ลูกบ่
อืม
โอ
อุ้ยกินที่
อืม
้ย
แท้นี่
เออ
ลูกกินตาบุญนี่ไรไม่ได้จอยกินที่แท้จู
เออทางแถวเด้อ
โอ้
เฮ้ยข้างใช้ไผสิมาหานี่
ยว่า ข้างใช่บ่ว่าอัน ไผสิมาหาเพิ่นบัด
อืม
ไผสิมาหาเพิ่นบัดจะคุ้มจะไปปะ จะคุ้มจะไปปะ จะคุ้มไปกรุงเทพปะ อืมใช่ใช่ใช่ว่าใช่
เออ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 
ใช่ใช่หาตู้ไว้หาตู้ไว้
ใช่จะเราจะไปหาประตูบ่ลูกบ่ประตูเอาประตู
ฮะ
เอาประตู
มาทางนี้ไปแล้ว
เออ ไปแล้วว่ะ
อ่า
ประตูไปเมื่อไปเมื่อ
มาทางนี้ไปแล้วว่ะ ไปแล้วว่ะไปไว้แท้นี่ว่ะ มานั่ง
ไปที่นี่
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่เราเบามาจากคอนเสิร์ตไอ้
บ่
เออมันเกิด
หมู่บ้านนี่สะ
สิ
ได้ไหมเวลา
เออพอจังค่ำจนค่ำเลยว่านี่
เออ มึงมากินข้าวเลยสิบ่บ่
มา หืมใช้ใช้นี่
อีหล่ะอีหล่ะจะไปใช่
แม่เอ้ยหน้าก็มา
ไฟมานี่ไฟมานี่
จะไปใช่
เมื่อนี้
เออนะบ่ลูกหล่ะเออนะ
เอ้นางก็มาหา ผัวเดียวกับปัก อ่า
เอ้ยเจ้าให้ไปลูกเจ้าให้ไปโอ้ยเบียกไปน้ำประตูนะอ่ามาประตูหล่ะ เอ้ยไปแพงแพงแพงแม่กระแพงลูกหล่ะเอาแม่กระแพงคือกันเอาแม่กระแพงคือกันเอาแม่กระแพงคือกัน
โอ้ย เอ้ย
ให้เนาะอย่าไปไม่ตู้ยังไงอย่าง
แม่มาส่งเตือน
ว่า
แม่มาส่งเตือน
มานะแม่จ่อยเนาะ
อ่า
โอ้ยไปให้เจ้าลูกหล่ะแม่
เย้ เย้
เอ้ยดู
อื
บอก
มเอ
ตู้เม้
ยตู้อุ้มแน่ลูกหล่ะแม่
ตู้เม
ตู้มาสองเตือนยังไม่อุ้มว่าเนาะอัน
เยอะ
บ่มาได้อจ้ะบัดเด้อบ่มาได้อจ้ะเด้อ บ่มาได้อจ้ะ
เอ๊ะ มวย
ที่อุ้มนี่
อ่า
เอ้ยนายหยอกเอ้ย
เดี๋ยวเนาะไอ้
เอ้ยนายมาใกล้ด้วยเอ้ยนายมาอุ้ม
มาเอ้ยนาบ่
เอาเอ้ยนายใกล้ด้วย
อุ้มเนาะฮะเอ้ยนาอุ้มเนาะ
พัฒนาว่ะ สบายดีเอ้ยมีนา
สบายดีได้ลูกหลานสบายดีได้
เอ้ยมี เด้ย อย่าเบิ่งยมผมเอื้อยเด้อเอื้อยบ่มัดผมเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ยังเลยเดี๋ยว
อุ้ยเจ้าจะไปทำไมจอยกันลูกหลาน
น้าแม่มนะแม่มนะแม่มน้ำลังไปตู้นะแม่มนะ
อายบ่เนี่ย
แพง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 
อีได้กินแม่มบ่ให้ไปตู้ป้อนมึงอะค่ะ
นี่แหละ เบิ้งมาเบิ้งกันเจ้าอยากกินบุกละ
โอ้ ยว่าสิไปป้าไว้น้ำในตู้ไม่ตู้สิเอากุ้มบ่แบบนี้
เออ
เอา
แล้วแล้วเอาบ่ได้หรอก
อ่าอ่า
เอาบ่ได้หรอกบ่ละแม่ เจ้าอยากกินจี้บ่ลูกบ่ จะให้บ่ลูกบ่ แพงแพงลูกแพง เจ้าอยากกินจี้บ่ลูกละบ่
ไป
บ่ยากเฮ็ดซื่อๆได้
อยากอยู่
นะ
อยากเนี้ย
ไป
กินแบบ
ไปตู้ป้อนนี่ไปผ่าวิน้ำมีตู้อยู่
ตู้ป้อน
เออ
กุ้มได้วะ
มันยังไงกินแล้วมีตู้ไว้โชว์ได้ถามแม่มา
มีแต่ละสิติดมักศิลาน้อยนะสิติด
เวลาไปทีละหน่อยนะที
นี่เนาะ
พ่อนางก็ที
พี่นามีตู้บ่ได้เรื่องหรอกติ
ไม่ได้เรื่องเนาะ
กินกินลูกหลานมักซิดาน้อยนี่บ่ได้เนาะ
อืม กิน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 แหละ เหมือนมูตู้เย็นนะเดียวมึงมูได้ยันหมูเอาได้ ว่าคนที่กูว่ากูเบิ่งชัดแต่ตานี่
บ่ เอ้ย
มันแนมเบิ่งคือ คน
แหนมเบิ่งชื่อตินะ
ไปละ ตอนนี้เบิ่งซื้อบ่บ่เบิ่งฉลาดที่เขาน่ะบ่ แต่บอกที่ดอกฉลาดตีเนาะ บ่ละ บ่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 กี่ที่คนไปที กี่ที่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 
โอ้ย
โอ้บ่แม่นลูกกี่ที่ลูกกูเก่งแต่เดี๋ยวเบิ่งอีซื้อเนาะลูกเนาะ
กรอกน้ำมันนั่นมาใส่น้ำเด้อล่ะ
กินหลักกิน
ไหนน่ะ
บอกมือนะ
นี่ นี่ยังไง
น้ำจิ้น
น้ำกินมันบอกจะมันกุ้มนะ กินดูละ
ต้องออกด้วยต้องออกไข่มาด้วย มันแต่หึงนะ
ตัวเขา
อันนั้นของชีสอันนั้นนะ
หอยยังไงน่ะ
เอาทิศ กินสามสี่มื้อละ
อย่ามาแล้ว
อันตัวนั่นนะตัว
ใช้ป่ะใช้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 ยายได้นานเลยนะ
กะเพรานั่นนะ ยาอะไรก็ยาเลย
บ่เฮยาแล้วนะ
อัดเม็ด
คนน้อยว่ะเอ้ยไม่น่าว่าคนน้อยเบิ่งค่ะปาก
อืม
ฮะ
มันบ่ปากมันเปื้อนบ่เบิ่ง
ฮะ
เปื้อนบ่เบิ่งมือตู้ตู้เช็ดเอาเสือเช็ดเสือกระแป้งลูกละ
ใช้แพรคือมีอยู่
แพ้แพ้นี่
แพ้ บ่เห็นแพ้ใส่หรอกแพ้มันบ่ได้นั่นเด็กนางไง
เออ นั่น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 
มาเฮือนลูกหลานอี
เสีย
นั่นนั่น
เมแพง
อ้าย
มาเฮือนมาชานใช้แพ้หน่อย
แพรคืออยู่ข้างหลังเออนะแม่
ข้างหลัง มีตู้บ่เห็น
ยิบให้ไปตู้เนี่ยลูกไปตู้บ่เห็นนะ
อืม เออมันตู้บ่เห็น เบิ่งละมาอ่าจ้ะให้แค่ถูกกูจะให้แค่กู บ่ได้บ่ได้เรื่องได้ชูมาบัดนี้บ่ได้เรื่องเด้อบัด มาบ่ได้หมายอุ้มเด้อบัดนี้นางเด้อ
เฮ็ดหน้าบูดเท
เฮ็ดนาบูดแท้
ยิ้มให้ไปดูเน
ยิ้มดีก่ว่า
เอ๊ะต้องงอติเข่าก็ได้อันนี้
ง่ำสิชอบเรียนอยู่หั่นแหล้วติ
ชอบงองงองอีชุ
บ่เออ
โอ้ย
คุยน้ำตู้เนี่ยลูก
ลูกนายจอย ลูกนายจอย
คุยน้ำตู้เน
คุยน้ำตู้แน่คุยน้ำตู้แน่
่
เออสิ
ตึงนึงตึงตึงนึงตึงนึงตึงตึงตึงอ่ะพวกเรา
อ่าผัวใช่แล้วแล้ว
อืมอืม
ดินเป็นได้บัด
อืม
เป็นนะบัด ไม่ละ อืมหอมงอนกับบ่ติดจักนี่หอมงอนกับบ่ติดจักนี่ลูกล่ะ
อ่าต้น
ดมบนใดก็เมื่อยจะดมเลยดิ
เมื่อแต่ลมแล้วลมเบิดเลย ลมเบิดแล้ว
เบิ่งเบิ่งมาพวกเขาไหลจนเกลี้ยงเลยวะ
ลมฮีนุ้ยก็คือเก่าลมฮีนุ้ยก็คือเก่าฮะฮะลายแท้ของวัฒนาลายแท้ ลายแท้นี่ล่ะเอ้าเอ้าไปตื่นตื่นนะ ตึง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 ว่ะอ่ะสั้นว่ะสั้นนะอ่ะสั้นสั้นนะ อืม ของอีหลาลายบ่ลูกบ่
มาฮอด
นั่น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 
น้อยนึงนะตามไป ตายแล้วทีนี้หัว
อีหลาลายบ่ลูกบ่
เมื่อก่อนได้
อีหลาตัวนี้บ่ลูกบ่ อีหลาได้ตัวไหนลูกเอออีหลาได้ตัวนั้น อืม
อาจจะมาเจ้า
อืม
อยู่บ้านเดี๋ยวนิดนึงนะ
ฮะฮะฮะหลายจับตัวนี้หลายจับงวงมันหลาย
เออ ฮะ
อืมอืมเดี๋ยวหาแต่แม่จะแต่แม่ไปได้นะ
แม่ออกไปใส่ดอก
อืมแล้วแต่แม่ไปได้ค่ะ
อยู่เพื่อนนี่แหละแม่จ่อยนะ
โอ้ยโอ้ยสั้นเองก็เป็นได้ฮะฮะ
เห็นนะ
ฮะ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 
เห็นนะ
อ๋อเจ้า
อ้าตะพื้นนะลูกหลานเนี่ย จะพื้นบ่ลูกบ่จะเห็นเป็นบ่ลูกบ่อืมจะพื้นดิลูกดิเอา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 เฮ้ยเอาเอา
โอ้โหป้า
จะเก่งแค่นี้เก่งแค่ว่าแม่เก่งแค่คนดุได้เฮ้ย
เก่งแท้ บึ้มบึ้มเข้านะ
คนดุคนกระปูได้บัดใหญ่มาบุ้มบุ้มเขาได้ว่าบ่คนหาหน่อไม้เก่งนะว่า
ฮ่า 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 ฮ่า
ไม่เบิ่งคักได้มือหน่อย
อะไรเนี่ย
ตึงเล่งตึงเลยกว่าบ่
นั่งดิ นั่งดิ
แม่เนาะก่อไม่ยิ้มห่วยเนาะ
เออไปคุด
เจินกันแล้ว
ฮ่า
คุดกิโลหล่ะเนาะนาเฮากิโลหลายท่านนี่เนาะขวยมันหลายครับอ้าคงจะฝนตกขวยหลายครับ
เออ
จะอี จะนั่ง
คงจะฝนตกขวยหลายครับขวยกิโลวัฒนาน้อยคุดได้แล้วเนาะนางเนาะ
นั่งดูจะนะ
ลักษณะดูเจ้า
วัฒนาลุครับเบิ่งดีกว่าลุครับ
นั่งดิ
บึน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 ได้ลูกบึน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 ได้ลูก
นั่งบ่เป็น
หาเดียวหาแม่ ยาที่แม่ไป
เฮ้ยสั้นได้ไหมฮ่าฮ่า
นั่งบ่เป็นบ่นี่
อืมอืม นั่งเป็น
บ่ไปใส่ดอกนะ
บ่ไปใส่ดอกหน้าว่าแม่ว่ะ เอาเอา
ฮ่า
เอาเอาดูไหลแม่
เบิ่งมันตามหน้าเจ้าเด้อ
บัดเพิ่นบัดเพิ่นดึงบัดเพิ่นสั้นแห้งๆกันดึงบึ้มบึ้มบึ้มเขาแล้ว
จำหน้าเด้อลูกเด้อ จำหน้าเด้อลูกเด้อ คอมันสิคอหนอกได้ล่ะ
นะยายานะ
คอหนอกขึ้นไปตู้ได้ คอหนอกเลย คอหนอกเลย คอหนอกขึ้นไปตู้ได้ขับลงขึ้นไปตู้หนอกล่ะบ่ขับลงนี่ขับลงขึ้นไปตู้บ่ล่ะบ่ ลานไปตู้ก็สักลงขึ้นไปตู้
ถามตู้ไม่ไม่
เอาสิใส่ปากบ่ได้สิใส่ปากบ่นะ
ไม่ตู้เฮ็ดทานแล้วล่ะบ่ถามตู้ถามตู้ได้หายบ่ขายทานนะจ๊ะ
เออ
ได้สามใบ ได้สามใบเนาะ
เอ้ ทานจะเต็มตารางเทียงดิ
ได้สามใบ โอ้ขายท่านก็ได้เงินบาทก็เฮ้ยว่ะหัวกัน อ้าวโมนี่คำเลยถึงไม่ได้ไปเตะเรา
เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่านี่ดังคักแท้เฮ้ยนี่
ขายท่านก็ได้สามพันบาทบอกกับสามแสนมานะ จึงนึงจึงจึงนึงจึงอาเก่งแค่ลูกอ่ะท่านหละท่านอ่ะจึงนึงจึงเอาละ
นี่นะ มันขนมนะ
จึงนึงจึงจึงนึงจึงจึงนึงจึง
ฮะ
มันเย็นสักหน่อยก่อนเนาะแม่จากมาตักมากินเนาะ
เออจังหน่อยก่อน
อ่าอ่า
จังหน่อยก่อนบ่เบิดดอกนั่นนะ
ยังไง
อืมเดี๋ยวบางยังโอ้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 จะให้ไอ้หน้าจักบ่ว่า
เออเออ เออเออเออ
ซื้อ
ให้ไอ้หน้าจักถูนี่บ่ให้ไอ้หน้าจัก
สั่นเขาบึ้มบึ้มเลย
ทำเออให้
อ๋อ ให้ให้ลูกนะ
ให้ไอ้นาได้ให้ไอ้นาได้
ให้เอื้อยดินน้ำแน่ลูก
ให้เอื้อดินน้ำแม่ลูกหลายแม่
เอื้อยมามาหานะฮะ
เอื้อบ่มาหาได้ค่ะลูก
เออ
โอ้
เจ้า
เฮ้ย
โหโอ้
กี่ทีบ่ลูกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อยากให้อะพุ่นละ
บึ้มบึ้มก็
ให้ได้ให้ได้ว่าทีละให้ว่าทีละนี่เบิ่งคักเลย นี่เบิ่งคักเลยเฮ้ยบ่อยละ คนนี้หน่อยก็ให้บ่ลูกบ่คนนี้หน่อยบ่สิให้มุง
ฮะ
เอาเอา
เบิ่งไอ้นายยับยับอีกอยู่นั่งต่ำคิ้วจ้ะล่ะค่ะ
ตับที่จักว่า
น้องเห็ด
ตาม
อำนาจมา
แห้งจ้ะ
ตัวนะ
ทางนี้บ่าไม่ทางนี้บ่า
ปุ๊บโดนแล้วค่ะน้องบ่ได้ยังบ่ได้จักควมได้น้องอ่ะ
ตึมเลย มันไปจักไอ้สิว่าเอ้ยว่าน้องตีแล้วดิ
เออ
อ่าหลุดมือนะฮะ
น้องวัฒนาตีแล้ว
ปุ๊บว่าแต่เฮ็ดอันบันไดจนแน่นจนเขียว
เอาไหนว่าเอาไหนลูกละ เอาไหนลูกห่างจะได้ตัวนั้น
อ่าอ่าอ่าตัวตัวตบ
ฮะ
เจ้าเก่งแค่ลูกบ่เจ้าชันมันบึ้นแล้วบ่ลูกบ่
เออจ้ะ
เก่งแค่
หายแท้อัน
ให้แค่ลูกละแม่เอาเอาเว้ย ชันมันบึ้นเขาลูกกู เก่งเก่งคนเก่งคนเก่งฮ่าฮ่าฮ่า
พุ่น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 
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ตึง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 
เออได้
โอ้ย
หายแท้
ได้
ให้แค่ให้แม่บ่ลูกบ่
ได้ เห็นเขาบึกบึ้มนะสั่นบึกบึกบึกถึงแล้วนะ
จะให้แม่อยู่บ่ลูกบ่ บ่ อืม อืมคนน้อยๆก็สิให้เป็นบ่ลูกบ่ อืมคนน้อยให้บ่เป็นคนน้อย อืมอืม อ่าอีหลาจะใส่หัวมันนี่บ่ลูกบ่อีหลาจะชกหัวมันนี่บ่อืมอีหลาจะชกหัวมันนี่บ่ลูกบ่
ให้ไปตู้เอามื้อหนึงนี่กุ้มบ่นี่
กูยังบุกุ้มหรือกูยังมันหายเนาะ
ที่ให้แล้วนมก็มีเนาะ
<laughs> เอาให้กะ กะเอาให้กะเอาเอาแม่มให้กิน
มีคือกันเนาะ
แล้วลูก
เอาแม่ไม่กินสิ
เอ้ ย
พายไปพายมาเห็นไหมเนาะ
อ่า
พายไปพายมาเห็นไหมหลาน
กุ้มอยู่บ่นี่เนาะลูก
จักได้ไปเอาคนหน่อยจะถึงเลยนะ
แต่พอยังไงว่ากุ้มดอกไอ้บ้านนี่ว่ะ
เจ้าบุกุ้มลอกลายเลย นะนะเจ้าจะหายเลยฉันดูแม่ลูกเด้อ ยันหายเลย ยันหายเจ้าก็เอาแล้วคุณ น่ะคนหน่อยจะถึงเลย
ไห้นี่คือหมูไอ้น่ะคิ้วแดงหน้าแดงกินแล้วได้ทำไห้อะ
ดี
แอะแอกเขาแล้วแหละ ชามันแกล้งอันชามันแกล้งไห้อะอื้ออื้อน่ะบ่มีน้ำตา
โอ้ยน้ำตาดิ
เมื่อยเมื่อยแกล้งไห้แล้วก็ห้องแล้วก็หัว
บ่ละ อืมฮ่าฮ่าฮ่า
อืมอืมอืม
ฮ่า
เริ่มแบบว่าจับเป็นเคาะเป็นอะไร
บ่ได้ได้บ่ได้เว้าได้ อืมจักโตฮ่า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 
อืม
เก่งแค่จูนบ่
อ่า
เก่งแค่จูนบ่
จักดูดมือเนี่ยก็จักคั่วใช่อีก
อืมอืม
อืม เฮ้ย
อ่า
อุ้ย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 เจ้าจะไล่บ่ดูบ่จะยันหมูเอาบ่ดูบ่ใครบ่เอาดอกดูหลาย ใครบ่เอาลูก เฮ้ยลูกกู ได้เลยอันนู้นจับเอาละแม่ จับเอาลูกเออเออ จะทำอยู่เออทำทำตึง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 
เห็นว่าว่าเพิ่นสั่นได้ไง
ว่าเพิ่นสั่งกระปุงรุ้งเขาแล้ว
ตึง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 เออทำละท่านอืม
อืม
จะให้บ่ลูกบ่ จะให้มือบ่ จะให้มือบ่
<laughs> เสี่ยวเพิ่นไปหน้าอย่าว่าเสี่ยวเพิ่น
ไปหน้าดงไปจักมัน
อืม
มันนี่คือว่าเมตู้คนไปเอาประเดะไปเองใช่แม่ต้นเข่าไปเองใช้แม่ต้นเข่าเฮ็ดเองเจ้าต้นเข่ามัน
อืม
อืม
น้ำนะ
เอาเอาลูกหลานแล้วก็บ่ได้ให้ใช่ไหมนางหรอวะ
จักแหละ จะให้มาให้ละ
บ่ว่าเพิ่นให้ดอกมาเพิ่นให้นะเพิ่นแค่นั้นซื่อ
อืม
อีนางก็บ่ได้สู้ให้ดอกถ้าแม่บ่อยู่ดีๆก็บ่ได้ให้
อืม อืม บ่ละ มาให้เราดอกเนาะ อ้าวตุ๊ตุ๊ อ้าวตุ๊ตุ๊คนตะตายาวเหรอ
เบิ่งโยนถึกเอ้หน้าเริ่มปุ๊กแล้วล่ะฮะ
ไอ้นาเลยเออ
เฮ็ดแห้งคือหยังเลย
กลัวใช่ปรับเลย
หึนหน้ากันบ่เนาะคนหึนแบบ
เอ้
ขึ้นเลย
สั่นแห้งเลย
เพิ่นกำลังแบบว่าแขวสิออกนะแต่มึง
ขึ้นเคลเลย
เฮ็ดหยังกะ
อืม
บึ้มบึ้มเขา
อืม
บัดกลางคืนบัด
ไปไป
บ่บ่บ่นั่นได้ซื่อๆอยู่มื้อสองคืนน่ะ
อะแทกกันนะอะแทกกันแก้มลำอะแก้มลำมาตู้แทกกันนะ
นอนเฉยอยู่ติ
นอนเซยอยู่เฮ็ดนิ่งอยู่ เวียนนี่กระบุกกระบับตลอด
ใช้ลูกใช้
อ่า
ใช้ว่ะใช้
ไอ้นายยังไม่ได้เข้าโรงเรียนมาน่ะ
ยัง ต้องไปเขาเองนะ
ไอ้สุภายาเลย
จะพาตู้ได้
เฮ
จะเห็นบ่เป็นที่นะ
้แต่จนฮอดมอยังยาอยู่
อืม มันบ่เป็น
<laughs>
ถ้าอยากเข้าอีกเดี๋ยว
จ้า
ไม่ตู้คอดแล้วแลมันน่ะ
เดี๋ยวเร็ว
มันหัวใหญ่เนาะมันไม่ตู้ตัวเนาะ
อืม
งามมาดีรอเนาะมันเนาะ
อืม อืม
ไม่ตู้คอดบ่ได้
เบิดแล้วขายหมดแล้ว มาอยู่เพื่อนอยู่หน้าตั้งแต่นี่เลยมากับไป
อยู่บ้านจ้ะ
หืม
นู้นไปให้
อยู่บ้านเดียวเลย
นั่งสิ
<laughs>
มาได้แล้วค่ะนี่
อืมบ่ได้เลย อืม บ่ได้เลยนั่นน่ะเนาะ
เทือนกบใหม่ใช้มือละแผ่นสองแผ่น
อืม
อืม
เบิดเบิดได้จักบ่ใหม่อำนาจ
หมดจ้ะ นั่งจะไม่
ไม่มีดอกไม้ยังบ่อยากใส่ไม่ถุงไม่ยังเนาะบ่อยากใส่
คุงไม่ยังนะบ่า
ไม่อยากใส่ไม่กิน
ยังบ่ได้ไปเมืองอยู่
แล้วเลย
มาแล้วแล้วบ่ท่านขึ้นอยู่บ่เดือนสามนี่
บ่ทันดอก
<laughs>
ถ้าจะขึ้นก็ได้เนาะแล้วแล้วก็ขึ้นแน่
อืม จะเป็นเต็อืม
ขังกันนั่นน่ะ
อืม อืม
บ่ขึ้นแล้ว
นอนเถียงเชนะ
อืม
ติ <laughs>
อืมเงินไหลว่าแล้วจะมูบ่ขึ้นเนาะ
มันก็ตู้
จะไหลว่าแล้วจะมูบ่อยากขึ้นเอาจริง
เอา ตู้เสื้อผ้าแล้วว่าไปเข้ามาแล้วก็มา
อืม
ใช่ดุ
อืมอืม
นี่แม่ไม่ตู้นึกว่าเฮ็ดหน้าบูดดื้ออยู่นี่
นี่ดีกว่าลูกหล่ะ ลงที่ไรก็ซื้ออยู่เนาะถูกลงที่ไรก็ซื้ออยู่กดได้เลย
น้อย
ก็น้อยอืม
ขึ้นแล้วก็บ่นิ่มบ่
บัดไปจากนิ่มบ่
มาเพิ่นยังยิ้มกับหัวเองเอง
บอกกูเอาใช้รถถูกเหรอไอ้แก๊กใส่รถถูก ยินตามใจเพิ่น
อืมอันนี้กันใจห้องเรียกแล้วกัน
อืม อืม เอาเอาหายได้ดูหลายแม่ หายได้ดู
แล้วก็ตา
หายได้ดูหลายแม่
อ่ากอดหมอนบ่ลูกนะ
ก่อนนั่งหลัง ก่อนนอนบอกว่าลงมา
กอดหมอน
ดมมึงว่าลงมึงหอมบ่กี่ไกลอยู่ว่ะนะ หอมบ่ลูกหลานบ่ อืม เก่ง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 
มาไปอยู่หน้าน้ำตู้แล้ววะ
นะ ไปว่าบ่นางบ่ไปบ่ไปบ่ล่ะ
ไปบ่
ไปบ่นะ
ตู้กุ้มบ่นี่บ่ กุ้มบัดเอาอีดีกัน
กุ้มแน่เนาะ ยามดำนาอยู่ตู้บ่ล่ะบ่ ดำนาอยู่ในตู้แม่ลงดำนา
<laughs>
ตึ้ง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 บอกว่าใช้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 
พอ
ใช่ละ
มาดานดินขี้ตมเลยติ
ถ้านี่กี่ต้มนี่กี่ต้มแบบบาดเลยกี่ต้มแบบบาดเลยขั้น
เสียในน้ำลายให้หลานนะนะ
บ่นะเฮ็ดปล่อยละ ขั้นจิตุ่มเนาะตอนนั้นเนาะขั้นจิตุ่มกับกับกับเอื้อยไม่นาเนาะเนาะ
ตกกล้าได้บ่เลยติ
อืมลูกก้าแล้ว
ย่างแกงก็ไอ้เนาะ
อืม
เพื่อหอยามนาอยู่ว่าย่างจัง
ลูกก้าได้ป่ะลูกก้าลูกก้าลูกก้าบ่ลูกหละบ่
บ่ลูกว่ะ
คนเก่ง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  อืม อืมอืมทันแท้ทันแท้อาทันห้าแท้อาทันห้าแท้ อาทันห้าแท้ ยิ้มดีกว่าดูหลายแม่กูยิ้มผู้ดีมีแต่ให้
เออเออได้
อืม มีแต่ให้ใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าตามหัวได้นะ
ได้หวงได้
ตามหัวได้นะเห็ดเก่งไหมมันเห็ดเก่งไหมนางเห็ดเก่ง
อย่าบอกไอ้นั่งมันเห็ดแห้งเลย น้องบ่จักหยังได้น้องยังบ่จักความได้ลูก
น้องบ่จักอย่างไหนเองนะอืมอืม น้องบ่จักอย่างไหน เอาเว้ยเอาเว้ย
ให้แน่
ยังไง
ไม่ถูก
อืม ตึ้ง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 
อันนั้น
เอาเฮ้ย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 
แต่ว่าชอบ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเว้ยมาถึงตัวดังเด้อ
อืม อ่าถือว่าตัวเอง
ถือหัวตัวเองเด้อถือหัวตัวเองเด้อลูกเด้อ เคเอาลูกสีเอาอืม อืม มันมีอย่างติดอยู่ปะจ๊ะ จึงนึงจึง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 นึงจึงนึงจึง จึงนึงจึงนึงจึงนึงจึง
มาขนมนะ
จึงนึงจึงนึงจึงนึงจึงจึงนึงจึงนึงจึงนึงจึง
ใช่ไหมขนมนะ หืม อยากวะ
ใช่บ่ใช่ใช่อีลาจะอีลาจะให้นะเอออีลาจะได้ดูว่าเอาเอาดูเอา เอาให้ลูกบ่ให้
ให้เท ให้ตู้เท
ให้ได้นางเลยบ่ได้ให้เลยบ่ได้หัวได้มือ
เอ้ย
จะให้ก็ให้ได้หัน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 บึ้มเขา
ในลิ้นเดียวแล้วเนาะมันคือละให้นะ
อืมอืมอืม
ไปเลย
มาเด้อ
มาชนะแม่อยากนอนแล้วจักตาเถิบเลยเอ้
วัชนาไปซื้อ บ่บ่ดูหลับบ่
ยได้ยินเสียงแม่ยังเบะนี่
แห้งไปครับโอ
เว้ ยโอ้
ย้
ย
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเอาแล้วแจ้งแล้ว
โอ้ยเพื่อให้เจ้าอีหละแม่ เฮ็ดเก่งเลย
แกล้งให้วะ
เก่งให้อยากไปน้ำแม่เลยบ่บ่ดูหละบ่แพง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 ดูหละแพงเออเออ
แกล้งอันนี้แกล้งอันนี้นะ จำเจ้าให้จำให้ดีนะเอ้ย
เออน่ะ
บ่ดูหละบ่อ่ะจึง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 อ่ะอ่ะท่านบ่
บอกคนเก่งก็เป็นชู้นี่ชู้
คนเก่งก็เป็นคนใหญ่แล้ว คนห้าเดือนนะบ่
หกสี่หกแล้วนี่
ห้าสี่หกเลย
ฮอดวันที่สิบสอง
ห้าบ่อีละ
มื้อนี้วันที่หยังที่เจ็ดบ่
อืม
ยังเหลืออีกห้ามื้อบ่
เอ้ยแพงหายจะดูละอีแม่แพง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 
คนหกเรือนวะนี่นะ
เอ้ย
คนหกสี่หกเรือนแล้ววะนี่นะ
เอ้ ยเอ
เก่งสิ
้ ยเก่งแม่แย่แพงแพงโอ้ยละแม่แพงแพงแพงแม่พาไปว่าจะปอแม่พาไปใช้ลูกไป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 ้ใช้ใช้ได้บ่
โอ โอเคโอเคจ้ะเดี๋ยวแม่จ่อยเจ้าคลิปเพียงชำนี้ก่อนจ้ะ
อ่ะอ่ะทุจ้าอ่ะทุจ้าละ
โอเค เดี๋ยวปะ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 
อ่ะไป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 
แกล้งให้แล้วให้ดีแล้วจ้ะเนี่ย
ให้จังให้จังให้จัง
โอเคนะแม่พี่น้องกับป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงชำนี้ก่อนไปแล
อืมอ่ะอืม อืม้สบายดี
วกล่าวคำว่าสบายด
อ่ะสบายีดีถ้าลูกสบายดีค่ะอ่ะจากไรนี่บนบ่เออ
งอแงนะพุ่นน่ะ